ทีนี้เราก็เลยจะให้เขารู้ไงก็เลยตีกลับไปเลย เจ็บไหมล่ะมันจะมีคอมเมนต์ที่ว่าลูกตีกลับเขายังตีเพราะเขายังจัดการตัวเองไม่ได้ลูกกี่ขวบเขายังตีอยู่เพราะเขายังโกรธอยู่และเขานึกว่าวิธีการจัดการอารมณ์หรือวิธีการจัดการสถานการณ์เหล่านั้นคือการตีเพราะเขาระบายอารมณ์ความรู้สึกออกมานั่นคือการที่เขาตีเพราะสมองเขาเล็กกว่าเราแต่ฮัลโหลคุณแม่โตอายุเท่าไหร่แล้วคะสำเนียกตัวเองหน่อยนะว่าตัวเองอะโตกว่าเขาแล้วเราก็บอกว่าอย่าทำอย่างนี้กับคนอื่นเพราะมันไม่ดีเรามาซูมขยายดู ตอนที่แม่พูดแม่ตีกลับมึงอะทำกับเขาอยู่มึงบอกว่าอย่าทำกับคนอื่นในขณะที่มึงไม่ชอบอยู่ก่อนแล้วมึงไม่อยากให้เขาทำแต่มึงกลับไปตีเขาเพื่อให้เขารู้สึกไม่ชอบบ้างการที่เราไปตีเขากลับเท่ากับว่าเรากับเขาเท่ากันต้องตั้งคำถามแล้วไหมว่าลูกอายุเท่าไหร่กูอายุเท่าไหร่ไม่ว่าลูกคุณจะกี่ขวบแน่นอนว่าเด็กกว่าคุณหรือเปล่าแต่เด็กเขาจัดการอารมณ์แบบนี้แล้วคุณจัดการอารมณ์แบบเดียวกันกับเขาเหรอแล้วถ้าเราสอนแบบนี้เขาก็เห็นวิธีการแบบนี้ถ้าเขาฝังคำพูดที่ว่าถ้าคุณไม่ชอบคุณก็อย่าไปทำคนอื่นเจ็บอย่างนี้สิคนอื่นเจ็บเหมือนกันอาจเจ็บเหมือนกันเจ็บจะได้รู้ไงแล้วถ้าเพื่อนมาต่อยมึงมึงก็ต้องต่อยกลับเอาให้มันรู้เรื่องกันไปว่ามึงก็เจ็บไหมล่ะกูก็เจ็บเหมือนมึงนั่นแหละประเด็นนี้น่าคุยมากเพราะอะไรมันจะมีแม่ที่ต้องการรักษาสิทธิ์แล้วอย่างนี้เราจะปล่อยให้เขาโดนต่อยกลับมาเหรอคะหรือบางคอมเมนต์บอกว่า ฉันก็สอนลูกแบบนี้แหละค่ะสุดท้ายลูกดิฉันโดนต่อยกลับมาตาเขียวเขียวทุกวันเลยค่ะเพราะว่าลูกดิฉันไม่ได้จัดการคนอื่นเลยค่ะเขาบอกว่าเจ็บแล้วแต่เพื่อนก็ยังต่อยอยู่อันที่หนึ่งคือเรื่องของการรักษาสิทธิ์อันที่สองละเมิดสิทธิ์เด็กเขามาตีเราคือเขากำลังละเมิดสิทธิ์เราละลูกอย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นนะเราก็เลยละเมิดให้เขาดู ละเมิดบนร่างกายเขา ในการที่เราบอกว่าเราไม่อยากให้เขาละเมิดกับคนอื่น ถูกปะแล้วเราก็ไปตีเขาเท่ากับว่าเราละเมิดเขาในขณะที่เขาละเมิดอยู่ แต่สิ่งที่นิกกี้สอนคือเรารักษาสิทธิ์ของเราได้เว้ยว่าเราเจ็บแล้วเราถอยออกมาได้เว้ยไม่ยุ่งกับคนพาลนึกออกปะคนพาลเราไม่จำเป็นต้องไปพาลกลับเท่ากับว่าเราเหมือนเขาเป็นคนแบบเดียวกันกับเขาแล้วการที่คุณแม่มาบอกว่าเฮ้ยใช้วิธีนี้ไม่เห็นจะดีเลย คือสิ่งที่คุณแม่พูดเหมือนว่าเรากำลังเสื่อมศรัทธาในความดีเป็นคนดีแล้วโดนแบบนี้เหรอประมาณนี้น่าสงสารเหมือนกันที่เวลาเราเป็นคนดีแล้วเราโดนทำร้ายในขณะที่เราบอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีมาทำเรา หนูอย่าเป็นคนแบบนี้นะลูกเราอย่าหมดศรัทธาในความดีดิเราอย่าหมดศรัทธาในสิ่งดีๆดิ คือคนดีควรจะเป็นคนดีต่อไปแม้สังคมจะไม่ดีนึกออกป่ะไม่ใช่ว่าคนดีจนวันสุดท้ายคนดีกลายเป็นคนไม่ดีเพราะอดทนไม่ไหวแล้วกูก็เลยไปมีดแทงเขาสุดท้ายมึงก็ไม่ต่างจากเขาอ่ะมึงก็แค่เป็นคนที่อดทนได้นานกว่าแค่นั้นเองเหรอสุดท้ายมึงก็เหี้ยเท่าเขาอ่ะถ้าทุกคนสอนลูกแบบนี้กันหมดบอกว่าเอาเลยลูกเอาเลยลูกหนูต้องรักษาสิทธิ์ ของตัวเองโดยการละเมิดเขาเหมือนกันเลยลูก ตรรกะไหนวะ พ่อแม่แบบไหนวะ เราต้องเป็นพ่อแม่แบบไหนวะ สอนให้ลูกเราเป็นคนแบบไม่ดี สอนให้ลูกเราเป็นคนแบบเป็นคนไปทำร้ายคนอื่นกลับแบบนี้เหรอ แล้วถ้าเขาโตไปกว่านี้แล้วเขาไปฆ่าใครตายด้วยความที่ยึดที่แม่สอนว่ากูรักษาสิทธิ์โดยการละเมิดสิทธิ์คนอื่น สุดท้ายเขาก็ไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่ทำงาน หรือจอดรถกันแล้วก็ปืนยิงแม่งเลย กูไม่ชอบมึง คือไม่เคยถูกฝึกมา เพราะแม่ก็สอนให้ลุยอย่างเดียว กูก็ลุยอย่างเดียว กูไม่ชอบใคร กูก็ยิงแม่งเลย ไม่ได้บอกว่าการที่เรารักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วเราจะไม่ถูกทำร้าย การที่เราถูกทำร้าย คนนั้นเขาไม่ดีมา เขาไม่ดีแล้วลูกเราต้องไปฟาดฟันกับเขาแบบเดียวกันกับที่เรากำลังพูดว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีนะลูกอย่างนี้เหรอ แล้วถ้าบอกว่าถ้าเราลูกเราไปต่อยกับ ลูกเราก็ไม่ได้เป็นเด็กดีไปกว่าเขาปะ เพราะอะไร ลูกเขามาเวอร์ชันที่เขาโกรธเรามา แล้วเขาก็มาปึ้งปังจัดการอารมณ์ไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกัน จังหวะนั้นเด็กเราอะลูกของเราอะก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันหรือเปล่า ดังนั้นถ้าเราโดนทำร้ายเราจงถอยออกมาออกห่างๆ แล้วเรามาบอกพ่อแม่ถูกแล้ว ซึ่งการมาบอกพ่อแม่ พ่อแม่จะสอนยังไงกลับไปอ่ะ พ่อแม่เอาอารมณ์ใส่เขาตลอด ดังนั้นลูกก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ ดังนั้นลูกเป็นแบบไหนอยู่ สะท้อนพ่อแม่เป็นแบบนั้น พ่อแม่อยากจะเปลี่ยนลูกต้องเปลี่ยนพ่อแม่ก่อนค่ะ สร้าง EF ให้ลูกทำให้ลูกมีสมองดี มีสมองทองคำ อยากให้ลูกไม่มีปัญหา อยากให้ลูกเปลี่ยนพฤติกรรม คุณพ่อคุณแม่ต้องสละเวลามาเรียนคอร์สนี้ ทักไลน์แอดมาได้เลยนะคะ มาปรึกษากันได้เนาะ ลูกไม่ได้ดื้อ แค่พ่อแม่เลี้ยงไม่เป็น